คู่กัน เราก็หน้าหมองเลย คนนี้ตีคนนี้แจ็คใช่ไหมครับเป็นไงบ้างรถติดเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ออกไหมออกไหมออกไหม ไม่ออกนะครับเป็นไงบ้างได้อ่าน TouchMagazine ของเราหรือยังครับ
ครับเมื่อกี้นี้ก็อ่านเรียบร้อยแล้วครับผม
แล้วคนนี้ได้อ่านทันหรือยัง
อ่านแล้วครับเมื่อกี้นั่งอ่าน
งั้นแอบถามคอลัมน์ไหนใน TouchMagazine ที่แบบตรงกับน้องตี๋และตรงกับน้องแจ็คมากที่สุดน้องแจ็คชอบคอลัมน์ไหนน้องตี๋ชอบคอลัมน์
ของผมมาเป็นคอลัมน์ music แล้วกันครับ
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วด้วยแล้วก็พอดีว่าอยากจะรู้ความเป็นไปความเป็นมาความคิดของศิลปินว่าเขาคิดกันยังไง
ครับเรียกได้ว่าเป็น magazine ที่มีครบหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่นแต่ว่าเป็นทุกเรื่องเลยในการใช้ชีวิตของคุณคนนี้บ้างน้องแจ็คชอบคอลัมน์ไหน
ด้วย
ชอบNow Showing ครับ
อ๋อ
คือผมชอบดูหนังนะครับแล้วก็
ครับผม
อันนี้จะเป็นการบอกเรื่องย่อของหนังที่กำลังเข้าอยู่
ทำให้เราตัดสินใจได้นะว่าจะไปดูเรื่องอะไรนะครับจริงแล้วเราคัดสรรนะฮะในส่วนของคอลัมน์นี้มาเขียนในแต่ละคอลัมน์นั้นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่สองคนนี้จะชอบในสองคอลัมน์นี้ที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณเองนะครับ
แล้วพี่ชอบอะไรครับ
จริงเหรอพี่ชอบอิตาลีอ่ะ <laughs> เป็นคนชอบกิน
อ๋อ
ไปกินโน่นกินนี่นะฮะกินโน่นกินนี่ก็เลยชอบคอลัมน์นี้บางคนอาจจะชอบคอลัมน์แต่งเนื้อแต่งตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบโอ้โหชอบคอลัมน์แต่งตัวแล้วอ่านแล้วยิ่งแต่งตัวเก่งขึ้นไปอีกถ้างั้นช่วงนี้เรามอบเวทีให้กับสองศิลปินท่านนี้ใครก่อนดี
ครับผม แจ็คก่อนครับ
ขอเสียงปรบมือให้แจ็คหน่อยครับ
ขอบคุณครับ เอาไม่ใช่
เรามาอีกหนึ่งหนุ่มของเราแล้วคนนี้รักไหมฮะ ไม่รักก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะฮะสองหนุ่มน่ารักขนาดนี้วันนี้สองหนุ่มนะฮะน้องตีน้องแจ็คเมื่อกี้ได้ยินว่าจะมีละครและมีภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมเรื่องอะไรยังไงครับ
ละครเรื่องเกมร้ายเกมรักนะครับก็
ครับผม
กำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับก็มีผมมีพี่โบเอฟนะครับแล้วก็มี
ครับผม
ณเดชน์นะครับ มีน้องยาย่านะครับ
ช่องไหนช่องสาม
ครับคือเขาจะดูเดี๋ยวเขาดูพระณเดชน์อยู่นะเนี่ย
ไม่เขาดูคนนี้เขาดูคนนี้และด้านนี้แหละครับด้านนี้
โอ้โห
ผมดูยาย่า
อ๋อ <laughs> อย่างนี้ดูณเดชน์ได้บ้าง วันนี้จะมีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้มีละครนะครับ
ครับผม
ละครช่อง3นะครับ
อ๋อ
บ่ายวันอาทิตย์นะครับประมาณ2
ครับ
โมงบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับเรื่องมหาชนเดอะซีรีส์เคยดูกันไหมจ๊ะได้สุดยอดสุดยอดนะครับก็จะมีพี่ตู่ภพธรแล้วก็มีนิวเคลียร์นะครับแฟนพี่เพชรจ้านะแล้วก็มีออมมีน็อตมีโซ่โอ้ยหลายคนมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงเป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็ออกเป็นวงนะครับออกเป็นชื่อวงนะครับวงชื่อวิวิศครับผม
ครับผม อ๋อ ครับ ครับ วิวิศนะฮะต้องติดตามรักกันจริงต้องติดตามผลงานของทั้งสองคนด้วยนะครับวันนี้ก่อนกลับเขาจะมอบโชคให้กับคุณที่อยู่ในที่นี้ทั้งหมด10รางวัลด้วยกันคนละ5รางวัลด้านนี้5รางวัลเชิญครับ
วิวิดวิวิด
คนหน่อยถ้าอยู่รับไปเลยนะอยู่รับไปเลยไม่อยู่เดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้
ไม่อยู่เดี๋ยวผมรับแทน
ได้เลย5รางวัลเกินเปล่า <laughs> ด้านนี้5รางวัลครับด้านนี้5รางวัล ได้เลย ครบแล้วครับครบแล้วมาพี่ช่วยอ่านนะครับท่านแรกครับท่านแรกนี่เราแจกกระเป๋าก่อนนะครับจาก Touch Magazine นะครับกระเป๋า4ใบคุณเลวดีแซ่ลีอยู่ไหมจ๊ะเลวดีแซ่ลี
อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่อ้าวมาเลยมาเลยมาเลย
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ มอบ ขอบคุณนะครับ รับกระเป๋าจากโกโก้แต่ว่ามองมาทางนี้ตลอดเลยนะ <laughs> ท่านที่สองด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างท่านที่สองครับท่านที่สองคุณสมภพใช่ไหมฮะวิไลวิทยาวัฒน์อยู่ไหมฮะ คุณสมภพคุณสมภพครับ อยู่ไหมเอ่ยไม่อยู่เดี๋ยวส่งไปให้นะครับท่านที่สามน้องอ่าน
คุณชัญญพร
คุณชัญญพร
สิวินทาครับ
สิวินทาอยู่ไหมจ๊ะ
อ๋อ
จะเลือกรับจากคนไหนฮะ เลือกรับจากคนไหน love you ขอบคุณนะครับ
ครับ
รางวัลที่สี่กระเป๋าอีกป่ะ กระเป๋าขอกระเป๋าอีกใบ
ครับผมคุณชุติมา ปราบมาลาครับ
อยู่ไหมจ๊ะคุณชุติมาคุณชุติมาอยู่ไหมเอ่ย ใช่ไหมฮะด้านหลังใช่คุณชุติมาไหมเสียดายไหม
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมครับ
อยู่ไหมฮะอยู่ไหมครับ
หนึ่งสองสามไม่อยู่เดี๋ยวส่งไปให้นะครับพี่ผู้ขอไว้นี้ครับท่านต่อไปครับเชิญน้องแจ็คหน่อยครับ
คุณชัชรีหวังศักรา
เดี๋ยว รู้เลยเหรอว่าเป็นน้องเนี่ยเดี๋ยวอันนี้รางวัลอะไรเนี่ย
ใช่ เปล่าชื่อเหมือนเปล่าชื่อเหมือนเปล่า
gift set gift set ใช่เปล่านามสกุลอะไรขอถามก่อน หวังสักการะที่แปลว่าอะไรฮะ อันนี้พี่ต้องขอมอบเพราะเป็น product นิดนึงนะครับขอบคุณนะครับพี่โก้มอบ้นะ
เย
แค่ถ่ายรูปแล้วก็เอาคืน <laughs> คุณเล่น
น้องเขาบอกตลกตลก
บอกพี่เดี๋ยวจะโดนตบพี่เนี่ย <laughs>
ครับผมท่านต่อไปนะครับคุณจุธามาศ
ได้ คุณจุธามาศนามสกุล
ชาติพิทักษ์ครับผม
จุธามาศชาติพิทักษ์ชื่อนามสกุลคล้องกรจะเป็นอย่างยิ่งเอ้ยคล้องจองกันเป็นอย่างยิ่งอยู่ไหมฮะคุณจุธามาศชาติพิทักษ์หนึ่งคุณจุธามาศชาติพิทักษ์สองและสามไม่อยู่เดี๋ยวส่งไปนะ ใช่แล้วครับ
คุณสุภาพรทัศนชัยสิทธิ์
อยู่ไหมครับคุณสุภาพรทัศนชัยสิทธิ์ นับหนึ่งนับสองนับสามไม่อยู่เดี๋ยวส่งให้นะครับ
คุณ
อ้าวผิดด้านอ่ะโทษ <laughs> ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง
คุณสุภาวดี
คุณสุภาวดี
อะไรชิดชานชัย
ชิดชาญชัยอยู่ไหมจ้าสุภาวดีชิดชาญชัย ของรางวัลจาก Touch Magazine รออยู่นับหนึ่งนับสองนับสามเดี๋ยวส่งไปให้นะครับน้องแจ็คครับ
คุณวิ
สุข คุณวิสุทธิ์ คุณวิสุทธิ์นามสกุลธรรมกฤตประมาณนี้นะฮะขออภัยถ้าอ่านผิดเพราะว่าลายมือแบบว่า อักขระมากเลยเป็นอักขระโบราณแต่อ่านยากนิดนึง
นี่มาแล้วครับมาแล้วครับมา
อ้าวอยู่ด้วยโดนต่อยแน่เลย
โอ้โห กำลังเมื่อกี้กำลังกด ATM อยู่เลย
นี่โอ้ยผมกำลังชมแล้วลายมือสวยมากเลยนะ เชิญเลยครับของรางวัลก็คือใบนี้นั่นเองคุณเล่นนะของรางวัลคืออะไรฮะ เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขึ้นข้างบนเลยฮะแล้วก็ไหนๆก็เป็น summer แล้วก็ถอดเสื้อแล้วก็ใส่ตัวนี้แทน
ครับ
ถ่ายรูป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  จาก Touch Magazine นะครับ กล้องไหนอ่ะ ไหนกล้องเราอ่ะ อ๋อโอเคโอเคกล้องนี้นะกล้องนี้ เป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปนะแต่หยุดโพสเลยขอบคุณนะครับพี่คือผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยนะเมื่อกี้ ท่านต่อไปหมดยังฮะอันนี้รางวัลสุดท้ายรางวัลสุดท้าย
คุณวิวิศน์บวรกีรติขจร
เดี๋ยว
มาจะเอาเอง มาจะเอาเอง
อะไรเนี่ยครับมาวินคุณมาวิน
คุณมาวินครับคุณมาวินนามสกุลพง วิทูล
พงวิทย์
ชัยใช่ไหม พงวิทูลชัย
ประมาณ พงอะไรสักอย่างนะ
อะไรฮะ ชื่อมาลินอ้าว
มาอ๋อนี่ตัว L ครับอ๋อโทษทีครับโทษทีมาลินนะครับมาลิน
อ๋อ ดูฮะ ลายมือสวยมาก เชิญเลยฮะเชิญด้านบนเลยครับเชิญเลยครับผมขออนุญาตจับมืออันนี้เป็นของรางวัลจาก
ขอบคุณครับ
Touch Magazine นะครับเอาละครับกล้องนี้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  ขอบคุณนะครับกระเป๋าไม่ได้ถ่ายรูปเลยเหรอมาเลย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  มาเลยมาเลย โอ้ขี้ฉานเนี่ยมีข้าวเหนียวด้วยอ่ะ <laughs> อ๋อหนีงานมาทำงานแถวนี้เจ้านายอยู่ไหมฮะหนีงานมาแล้วอะไรรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เหลือรางวัลสุดท้ายเป็นน้ำหอมรางวัลใหญ่ของวันนี้ ที่รักที่รักคนสวยคนสวยคนสวยจับให้หนึ่งรางวัลได้ไหม เอาเหยียบเท้าศิลปินหลายบาทนะเนี่ยขอรางวัลหนึ่งนะรางวัลเดียวนะอย่ามองดิตัวเอง รางวัลนั้นก็คือน้ำหอมขวดนี้นั่นเองอ่านด้วย
คุณอภิษฎา เตชะชัยวงศ์
อภิสดาอยู่ไหมจ๊ะ ไหนอะฮะ ยังเด็กไปรับไม่ได้ลูกรางวัลชิ้นนี้มันสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเด็กต้องเสียตังค์ 1,500 มาดิ
น้องก็น่าเสียแล้วเนี่ยพี่น้องก็น่าเสียแล้วครับ
ครับขึ้นมาเลยครับพี่
เอามาโอ้ เสร็จแล้วหนูต้องแบ่งให้พี่เขาด้วยนะครับครึ่งขวดรับรางวัลรับรางวัลมาเลยตอนนี้ก็นี้ลูกอาทิตย์นี้ นี่ ขอบคุณนะจ๊ะนะครับวันนี้ขอบคุณ2ศิลปินของเราด้วยนะครับน้องแจ็คแล้วก็น้องตี๋นะครับที่มาร่วมงาน Touch Magazine Get in Touch by Touch Magazine ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ ติดตามผลงานของทั้งสองท่านต่อไปด้วยนะครับและเดี๋ยวช่วงเย็นน้องต้อนมากระซิบไปดังๆเลยนะตอนเย็น5 โมง 5 โมงนะ5 โมงต้นมานะครับ